ร้านอาหาร manda de lao อยู่ที่หลวงพระบางครับ ตัวนี้จะอยู่ห่างจากตลาดมืดประมาณเกือบ 2 กิโลเมตร ถ้าเดินเอาคงเหนื่อยแย่เลย หารถมาส่งนะครับ ที่นี่บรรยากาศดี วิวสวย พนักงานบริการดีมาก แต่งตัวดีมากเลยนะครับ อาหารก็สมราคาสถานที่เลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าต่างชาตินะครับ อยากบอกว่าพนักงานที่นี่เก่งภาษากันทุกคนเลยนะครับ สื่อสารได้ดีเยี่ยมมากเลยครับผม ถ้าจำไม่ผิดที่นี่เคยเข้าไปอยู่ในฉากประกอบของละครเรื่องสบายดีหลวงพระบางด้วยครับ นี่ครับ ก็เป็นบรรยากาศวิวริมน้ำริมสระบัวนะครับ สามารถจองที่นั่งได้นะครับ ทักเข้าหาเพจได้นะครับ ก่อนเดินทางมา นี่ครับ วิวดีมากนะครับ อาหารส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารพื้นเมืองหลวงพระบาง หรืออาหารคล้ายๆ สไตล์ภาคเหนือนั่นแหละครับผม เป็นอาหารแนวไทยๆ ก็มีนะครับ เดี๋ยวจะมีรูปขึ้นให้ดูนะครับว่าส่วนใหญ่ผมทานอะไรไปบ้าง ก็จะเป็นเมี่ยงคำนะครับ แกงจืดผักน้ำ แล้วก็ตำแตงหมูกรอบ